เจนนี่-ยิวถึงเวลาต้องห่างกันสามียอมทำสิ่งนี้ เพื่อให้เมียสบายใจ ตั้งแต่เปิดตัวว่าคบกันจนถึงวันนี้แต่งงาน สร้างครอบครัวมีทายาทด้วยกันแล้วก็ยังเสมอต้นเสมอปลาย รักมั่นคงสุดๆระหว่างนักร้องสาวเสียงดี เจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น กับสามีหนุ่มยิวฉัตรมงคล ทั้งคู่ตัวติดกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดูแลกันและกันและช่วยกันดูแลลูกน้อย น้องยูจิน แต่เมื่อต้องห่างกันก็มีวิธีทำให้อีกฝ่ายสบายใจ เมื่อทางด้านสาวเจนนี่ เผยสิ่งดีๆที่ยิวทำให้เมื่อหนุ่มยิวต้องไปทำงานที่อื่น หนุ่มยิวกับเจนนี่ก็ค้างสายโทรศัพท์ รายงานตัวตลอดจนเจนนี่เผยความในใจว่า ห่างกันก็คือค้างสายรายงานตัวตลอดขอบคุณนะที่เสมอต้นเสมอปลายและมอบความสบายใจให้เขาตลอดมา สุขสันต์วันครบรอบนะคะที่รักขอให้ทุกวันคือวันที่ดีสำหรับตัวเองวันนี้เต็มที่นะคะ เขากับลูกเป็นกำลังใจให้นะคะ